สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิตตี้จังก็มีเคล็ดลับของผู้เฒ่าผู้แก่แต่โบร่ำโบราณนะคะ มาบอกแนวทางการชี้แสงสว่างนำทางแห่งชีวิตนะคะ ถ้าเรารู้สึกมืดมัว หมองมัวไปหมดเลยนะคะ ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเลย มีแต่พลังลบ ไม่มีพลังบวก คิตตี้จัง Channel แนะนำให้ทำแบบนี้นะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่า ให้ลองซื้อธูปซื้อเทียน พวกกำยานแบบนี้นะคะ ถวายวัด หรือถวายองค์เทพ ถวายกุมารนะคะ เป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเราเองนะคะ การซื้อธูปซื้อเทียนนะคะ ถ้าถวายวัดก็จะเป็นธูปเป็นเทียนนะคะ เพื่อพระหรือว่าแม่ชีท่านจะใช้จุดบูชาพระไหว้พระจุดสวดมนต์นะคะ ส่วนที่เราถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเรามีหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บ้าน เหมือนของคิตตี้จัง Channel นะคะ เราก็จะซื้อธูปซื้อเทียน ซื้อกำยาน แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ ชีวิตที่ลูกมืดมัวมองไม่เห็นหนทางแสงสว่างนี้ วันนี้ลูกได้นำธูปเทียนและกำยานมาถวาย เพื่อเป็นการเพิ่มแสงสว่างและแนวทางชีวิตของลูก เมื่อลูกนำธูปและเทียนถวายแล้ว ขอให้เปิดช่องทางแสงสว่าง เปิดรับสิ่งที่ดีๆ เข้ามาสู่ภายในชีวิตครอบครัวของลูกด้วยเถิด สาธุนะคะ บอกง่ายๆแบบนี้ แล้วเราก็กรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญ กรวดน้ำ เราก็กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร หรือเราจะกรวดน้ำให้ผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว สามารถเอ่ยและกล่าวได้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุญหนุนนำชี้ช่องทางแสงสว่างให้กับตัวเราเองนะคะ เคล็ดลับง่ายๆในการเพิ่มแสงสว่าง เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราเอง ก็คือการซื้อธูปซื้อเทียนถวายวัดนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เคล็ดลับ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิตตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ